คุณบิ๊กไบค์นะครับ โดนหมานะครับ ตัวใหญ่ๆกัดนะครับ เป็นแผลฉกรรจ์นะครับ จนหนอนนะครับ หนอนขึ้นคอเต็มเลยครับ ดูหนอนครับ หนอนไต่ยัวเยียเลยครับ ดูท่าแล้วน่าจะไม่รอด คุณบิ๊กไบค์นะครับ ยังหายใจอยู่นะครับ ยังหายใจอยู่ครับ แต่ว่าหนอนเต็มเลยครับ หนอนเต็มคอเลยครับ หนอนไต่ยัวเยียเลยครับ บิ๊กไบค์ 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 เห็นไหมครับ น่าจะไม่รอดนะครับ หนอนไต่ยัวเยียเลยครับ